จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว ธรรมะเช้านี้วันนี้จะพูดถึงเรื่องกรรม กรรมคือการกระทำ คนเรานั้นกระทำดีก็ได้ผลดี กระทำชั่วก็ย่อมได้ผลชั่ว เขาว่าคนดีนั้นทำความดีง่าย แต่ทำความชั่วได้ยาก ส่วนคนชั่วนั้นทำชั่วได้ง่าย ทำความดีได้ยาก เราลองถามตัวเราว่า ตัวเรานั้นทำความดีง่าย หรือทำความชั่วได้ง่ายกว่ากัน ถ้าเราถามตัวเองแล้ว เราตอบตัวเองได้ว่า เราทำความดีได้ง่ายกว่า แสดงถึงบุคคลนั้นเป็นคนดี แต่ถ้าเราถามตัวเองแล้ว ตอบว่าทำความชั่วได้ง่ายกว่า เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา ให้กระทำแต่ความดีสม่ำเสมอ เพราะความดีนั้นจะทำให้เราเป็นสุข อย่างเช่นสุภาษิตที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า สุโขบุญยสะอุจโย การสะสมซึ่งบุญนั้นนำสุขมาให้ ดังนั้นเรามีหน้าที่ที่ต้องขวนขวายในบุญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายวาจาใจ เราต้องพูดสิ่งที่ดีมีเหตุผล สิ่งที่ถูกต้องนะ ถ้าเราเห็นว่าความคิดเรานั้นเป็นความคิดที่ชั่วช้าหยาบช้า เราก็ต้องกำหนดใหม่ แล้วก็สร้างแต่เหตุดีๆ ด้วยความคิดดีก่อน เมื่อคิดดีทำดี ผลออกมาก็ดีเอง นี่เป็นวิธีคิดและปรับปรุงตัวใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ฟัง โปรดกระทำแต่ความดี เพราะคนเรานั้นเกิดมาเป็นคนนั้นได้ยากมาก เมื่อเราเกิดมาแล้วควรสร้างแต่กรรมดีไว้นะ เพราะถ้าสมมติว่าวันนั้นมาถึงนะ วันนั้นมาถึงแก่เราแล้ว ต่อให้เราเรียกร้องขวนขวาย อ้อนวอนสักเท่าไหร่นะ เราก็ไม่ได้การให้อภัย เราจะขอร้องว่าเราจะกลับมาทำดีอีก วันนั้นก็ไม่ได้อีกแล้ว ขณะที่เรายังมีรูปนามขันธ์ห้าอยู่ เราควรใช้ขันธ์ห้านี้ให้คุ้มค่า การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากแสนยากนะ แล้วเกิดมาแล้วเราก็กระทำแต่ความดี เอื้อเฟื้อแก่ตน และแก่ประโยชน์ต่อคนรอบข้าง เมื่อเรานั้นสร้างกรรมดีของเรามากขึ้นแล้ว เราก็ต้องชวนคนอื่นทำดีด้วย เพื่อให้สังคมรอบข้างของเรานั้นที่อยู่ด้วยกันดีทั้งหมด เมื่อสังคมที่อยู่รอบข้างดีทั้งหมด เราก็จะเจอสังคมที่ดี อาตมาภาพหวังว่าทุกคนจะได้ชื่อว่าบ้านแสนสุข ด้วยการกระทำดีของเรานั่นเอง ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงคิดใคร่ครวญดูว่า ตัวเรามีรูปนามขันธ์ห้าสมบูรณ์ทุกประการ มีความคิดพิจารณา เราก็เอาความคิดพิจารณาแล้วว่าการทำดีทำกุศลนั้นเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น สิ่งดีๆอย่างนี้นะเราจะพลาดได้อย่างไร ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนไม่ดี เราก็ปรับปรุงได้ ต่อให้ใครมาบอกมาสอนสักร้อยครั้งพันครั้ง ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราเอง ก็ไร้ประโยชน์ ดังนั้นตัวเราลองถามตัวเราดูว่าตัวเรานั้นทำความดีได้ง่ายหรือทำความชั่วได้ง่ายกว่ากัน ถ้าเราตอบตัวเองได้แล้ว ก็ให้เราทำความดีเรื่อยๆ ด้วยการ ทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอ นะธรรมะเช้านี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ขออนุโมทนาสำหรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้รับฟัง ในเรื่องต่างๆของธรรมะเช้านี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขแต่ความเจริญ สิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกๆประการ เจริญธรรมนำสุข